อืม
เมื่อกี้ก็จุดธูปขออยู่ก็ยังไม่ให้
อ่ะ
อืม
อ๋อ
ยังไม่รู้ยังไม่ลงไปดูเลยเลขอะไรไม่เพิ่งจะจุดเมื่อเช้าเนี้ยจุดแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
อยู่นิดนึงเหรอ
เออนี่งวดก่อนนู้น
อืม
งวดนี้ยังยังไม่ฝันเนอะเพราะว่า
อ๋อมันจะออกแล้วนะปู่
เอองวดนี้มันไม่ได้กันเลยไม่ฝันไม่ได้กัน
อืม
เลยเลิกกันหมด
อืม
อ่ะไฟดวงนั้นติดไปไง
เนี่ย
เอ๊ะใครไปเปิดแต่เมื่อไหร่
นี่ไงปู่
อันไหนปู่
ไฟหลังคา
อ๋อ
ไม่ได้เปิดเพราะมันมันติด
มันติดของมันเองเหรอปู่ อืม ไม่มีใครมาบวงสรวงเลยบ่ปู่
วันนี้ ยังเงียบอยู่วันนี้
อ๋อ
ยังเหลือสองสามวัน
อืมสองวันแค่นั้นเองปู่
สองวัน
เนาะ
ก็ไม่รู้จะมีใครมาไหมวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยวันวันพระด้วยว่าจะมีใคร
อืม เออ
อืม
มาหรือเปล่าเพราะมัน
ครับ
เอา
เอ้าวันนี้วันพระเหรอ
วันนี้วันพระ
อ่า
เอา
เอามา
ไม่เอา
จุดธูปจุดอะไรถวายน้ำถวายอะไร
ลืมไหมเนี่ย
แนวทางเนาะ
เนี่ยวันนี้วันพระสิ้นเดือนด้วยพระใหญ่
ครับผมอืม
วันพระครับผมเนาะมาตามแนวทาง
เออครับ
โค้งสุดท้าย
พระใหญ่ก็ยังไม่ฝันก็
ปู่ภูกระแต
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคืนนี้จะฝันใช่ไหมเพราะว่าได้
เออ
<laughs>
ถวายน้ำถวายอะไรไปแล้วก็ยังไม่รู้
อ
ครับผมอืมื
ม อ่า
ถวายอะไรก็แล้วยังไม่ฝันเลย
ยังไม่ฝันยังเงียบอยู่
ไม่มานิมิตเลยละปู่
อืม
อืม
แล้วพญานาคสององค์นี้ขึ้นมาไหมปู่
ขึ้นไหม
ขึ้นมาตั้งแต่แต่นู่นเหรอ
ฮะ
ไม่ขึ้นมาอีกเหรอ
ยังไม่ขึ้นนะ
อืม
อืม
ขึ้นมาตั้งแต่วันแรก
อืม
ดูเพราะอีกตัวก็ยังไม่ได้ขึ้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
น่าจะขึ้นพรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ช่างถึงจะมาขึ้นโครงพรุ่งนี้
ครับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้เราจะรอมาพร้อมช่างเหรอ
ก็คิดว่านั่นแหละทำเสร็จก็คงจะมีอะไรดีๆอยู่เพราะว่า
อืม
อืม
ตามสัญญาว่าจะทำให้เขาก็ต้องทำให้เขาอยู่
ครับ ครับผมอืม
อืม
ว่าฉันจะไม่ผิดคำพูดกับเขา
อืม
อืมครับ
เพราะที่เขามาบอกไว้ว่าที่เขาถือพานขึ้นมาที่ผู้หญิงถือพานขึ้นมาบอกว่าให้อยู่ซ้ายฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาสอง
อืม
อ่า
ตัว
อืม
ฉันก็ทำตามสัญญากับเขาใน
อ่าก็ทำให้
อืม
นิมิต
แล้ว
ก็ทำแล้วกำลังทำ
อ่า
ก็คงจะนั่นแหละทำน่าจะ เสร็จเสร็จ นั่นแหละถึงจะมีอะไรดีๆขึ้นมา
เออ
อืม
น่าจะประมาณนั้น
เอามันก็ต้อง
ครับ
เวลาทำช่วงทำก็ต้องมีแหล้วเพราะไม่
อืม เออต้องต้องขอไปด้วยเหรอปู่
อ่า
ฉันขอแต่เขายังไม่ให้
ไม่งั้นก็ต้องไม่ไม่มีทุนทำ
ตอนนี้ก็ขออยู่
เออต้องต้องหาทุนทำอ่ะอืม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็จุดธูปขออยู่ก็ยังไม่ให้
อ่า
อืม
อ๋อ
ยังไม่รู้ยังไม่ลงไปดูเลยเลขอะไรไม่รู้เพิ่งจะจุดเมื่อเช้าเนี้ยจุดแล้วก็
เฮ้ย
ปู่จุดธูปเอาไว้เหรอ
จุดไว้แล้ว
โอ
ยังไม่
้
ทูบเสียง
ได้ไปดูเลย
ทูบเสียงทายบ่ปู่
ทุกเสียงทายนี้นะ
โอ้
ขอ
ครับ
ขอพอไม่มีทุนแล้วตอนนี้เป็นหนี้สองหมื่นฝ่าแล้วค่าของ
โอ้
โอ
ค่าหินค่าทรายได้บ่ปู่
้
ค่าหินทรายเนี่ยค่าเหล็กเนี่ยสองหมื่น
โอ
ครับอืม
สองหมื่นสามสอง
้
อืม
หมื่นสามพันแล้วยังไม่ได้จ่ายเขาเลย
โอ
เออ
้
เมื่อวานก็ไปสั่งปูนเพิ่มเขาบอกอุ้ยเก่ายังไม่ได้จ่ายเราบอกเอ้ยยังไม่มีตังค์เดี๋ยวก่อน
<laughs> อ๋อ
อืม
ยังไม่ได้ตังค์
แต่ว่าก็เดิน
ครับ
บอกเดี๋ยว
หน้าทำไปเรื่อย
ผมอืม
ทำไปเรื่อยเนี่ยเชื่อ
อืม
ๆอ๋
กันมาอย่างเดียว
ครับ
อ โอ้เมื่อเช้านี้ปู่จุดธูปอธิษฐานจิตจุดธูปแล้ว
จุดข้างล่าง
โอ
อ้าวพี่น้อง
ยัง้ไม่ได้ลงไปดูเหมือนกัน
เอาพอดีเลย
จุดข้างล่าง
เออ
อ่า
เออถ้า
เดี๋ยวให้ปู่ปู่พาไปดูเนาะ
เพราะวันนี้วันพระ
อืม
ไปจุดธูปขอได้ละบอกว่าเป็นหนี้ลง
วันพระ
อ๋อ
สองหมื่นฝาแล้วนะ
อ่า
เออ
ตั้งใจเนี่ย
อ่า
เออ
ไปเอาของเขาก็ไม่ให้แล้ว
อืม
อืม
อ่า อ้าว
เมื่อวานเมื่อวานสั่งปูนไปเขาก็เอามาส่งอยู่
ครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็ถามว่าเก่ายังไม่ได้ให้เออบอกยัง
เออ
<laughs>
เออเขาก็ทวงของเก่าอยู่เนาะปู่เนาะ
เออ
ใช่
แต่ก็อยากจะสร้างเนาะปู่เนาะอยากทำให้เสร็จเนาะ
อืม
มันอยากจะทำให้เป็นนะก็ไปสั่งปูนสั่งเหล็กไป
ครับ อืมครับผมอืม
สั่งเหล็กก็สามสิบเส้น
อืม
เออ
อ่า
สั่งปูนมาอีกสามสิบลูกก็เข้าไปอีกหกพันกว่าบาทเลย
โอ้
โอ
ครับ
้
หกพันกว่าบาทเก่าสองหมื่นกว่า
อ่า
อืม
จะเข้าสามหมื่นอยู่แล้ว
เออ
ครับ
ยังไม่มีตังค์สักบาท
เอา <laughs> เอา
ครับผม อ่าเห็นว่าปู่ก็ยังบ่ทันมีเงินเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม
แต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับผมอืม
ก็ก็อยากจะให้แล้วเนาะ
อืม
ใกล้เสร็จ
อืม
ปู่จุดธูปทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับยังไม่ได้ไปดูเลย
อ่า
เนี่ย
เอา
เนี่ย
อืม
มันจะลงไปดู
อ่าเดี๋ยวถ้า
ครับผมอืม
เดินลงไปเบิ้งพี่น้องเนาะ
ครับผมครับอืม
อ่าเลขธูปอ่า เสียงไทย
ธูปเสียงทายปู่
โอ้พอดีทีมงานทางช่องเดินทางมาพอดีพี่น้อง
เออ แมนครับผม
วันนี้วันพระด้วยเนาะเดี๋ยวจะพาลงไป
โอ้
รับชมน้ำกันครับ
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเลขธูปของปู่ด้วยครับแล้วเลขธูปปู่งวดที่แล้ว นะครับเนาะอืม งวดออกหาหนึ่งครับอืมปู่ก็จุดได้ ห้าหกหนึ่งบ่ อืมก็ออกหาหนึ่งครับพี่ครับผม งวดนี้มาเบิ่งว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะสามตัว สองตัวตัดเล่นเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
กดเนาะ
ออกน้ำก้น
เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
เออเจ็ดสองเจ็ดนี่
เกือบเป็นสามตัวแตก
แมน
แต่ว่าเจ็ดเจ็ด
พิษแต้มเดียว
อ่า
คือข้างหน้า
อืม
แต่ว่าเพิ่นถือขันยังขึ้นมากับผมถือขันสามขึ้นมาผม
เอา อืม
<laughs> ผู้ยิ่งเนาะอันนี้คือเพิ่นเริ่มลำเริ่มปั่นพญานาคนะครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อ่าพี่น้องเนาะ
อืมอ่า
รุ่นเลือกทูบน้ำกัน
ครับ
ปูจุดไห้ไม่เศร้า สดสดร้อนๆเลย
ออกมาตัวใดเนาะบัดเนาะ
มี
เลขธูป
ศูนย์อีกหรือเปล่า
อืม
ไปรับเบิ่งพี่น้องเนาะ
ยังยังไม่หมดหรือปู่
เนี่ยเขา เลขทูปมีศูนย์
อ๋อครับผม
อันนี้เลขธูปปู่ตั้งใจจุดได้แล้วเมื่อเช้านี่ โอ้
ขอนี่แหละเพราะว่า
อ่ะจุดขอ
อืม
เป็นหนี้เยอะ
เป็นนี่เยอะก็เลย้ขอ
โอ
โอ
ปู่ปู่ก็ตั้งใจมา
้ อืม
อ่าจุดขอเลย
อืม
ครับผม
อืม อ่ากำลังสร้างพี่น้อง โอ้
ฝนตก
โค้งอย่างนี้เลยนะปู่ อืม
พอมันจะมีทางลงเข้าไปข้างล่างก็
กี่เม็ดนะปู่นี่
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร
ใช่พอมันลวด เหล็กมันสองเส้นอะเส้นหนึ่งก็มาประมาณนี้อีกเส้นก็ลงไปนู้น
โอ
สองเส้น
้
อ๋อ
เส้นหนึ่งมันก็สิบเมตร
เส้นหนึ่งสิบเมตร
ใช่
เรามาต่อกัน
อ่าต่อมันก็ได้
ตกองค์ละยี่สิบเมตร
ตกยี่สิบเมตร
โอ้
อ่า
อ้าว
แต่ว่ามันมาตามโค้ง
อ่าอ่าตามโค้งนี่แหละพี่น้อง
พญานาคกี่เสียนปู่
เจ็ดเหรียญ
เจ็ดเหรียญ
อ้าวได้แล้วเจ็ดสองศูนย์
เออ
<laughs>
นั่นมันก็มีศูนย์อยู่
ครับอืม
อ่า อ่าพี่น้องเจ็ดสองศูนย์ระวัง
มี
เจ็ดสองศูนย์
ไว้
ศูนย์แล้วก็มีห้ามีสี่ตัวเก่า
อืม โอ้ครับผมอืม
อื ม
เลขก็จะออกตัวเก่าเนี่ยมั้ง
อืม
อ้าวพี่น้องเนาะ
อืม
คือปูตั้งจิตอธิษฐาน
อืม
ว่า
จุด
บ่มีโชบ่มีเงินปัจจัย
เออบ่มีทุน
บ่มีทุนมีห้อนแล้ว
อ่าเลยขอทุน
อ่าเพราะว่า
โอ
ค่าหินค่าทรายค่าปูนเนี่ยพี่น้องเนาะ
้ ครับผมอืมนี่แหละ
ปูอยากจะ โอ้ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้วันพระ
วันนี้วันพระก็เลย
โอ้วันพระวันพระสิบห้าค่ำบ่ปู่วันนี้
ใช่สิบห้าค่ำ
โอ
ถวายผลไม้ด้วยแล้วก็มาอธิษฐาน
้ ครับผม
อืม
ด้วย
อืม
นั่นแหละที่ธูป
อืม
ธูปอยู่ที่ กระถาง
ครับโอ
โอ้อ๋อถวาย
้ พยัด
มะพร้าวน้ำ
อืม
ปากกล้วย
โอ้มีกล้วยมีมะพร้าว
อ่า อ่ามีกล้วยมีมะพร้าวแล้วก็จุดธูปพี่น้องเนาะ
อืม ปูเอาลงมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ โอ้ปะโตจัด
เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแปดยังครับ เห็นบ่ครับ เอาครับและสิพา เอฟ ซี ไปรุ่นเลขถูกปูจุดไห้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ศูนย์สี่ห้าครับ เอฟ ซี ครับผม คลิปสั้นนี้เป็นศูนย์สี่ห้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเลขถูกเนาะครับเนาะ เลขมือเอิญก็เห็นนำกันแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมก็มีแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็หกห้าศูนย์ นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ที่ ปู่ภูกระแตเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม เห็นพร้อมๆกันอ่ะสรุปตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ครับสำหรับแนวทางของปู่ภูกระแตครับ เอฟ ซี ครับผม เห็นพร้อมๆกันครับ เจน ครับ อ่าสรุปตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะปู่ภูกระแตมือนี้ครับ เอฟ ซี ผมปูจุดธูปให้คือศูนย์สี่ห้าครับ แล้วก็เลขบังเอิญนะครับเนาะอยู่ตรงที่เห็นแปดศูนย์นะครับข้างหน้าขาใต้แปดลงไปเป็นหนึ่งครับ อ่าตรงศูนย์มันคล้ายๆหาครับ เอฟ ซี ครับผมกับเลขสามตัวคือหกห้าศูนย์ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม สุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม